จริงๆก็สุรเดช ริมพานิชนะครับท่านเป็นอุปนายกสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทย เขาก็ร่วมจับไม้จับมือกันจัดงานประกวดพระในวันที่ สิบแปด สิบเก้า มกราคมต่อจากอุตรดิตถ์อาทิตย์เดียวนะครับนะนะครับ ก็มีประกวดทั้งสองวันเช่นเคยนะครับที่หอประชุมชุนวันโรงเรียนร้อยตำรวจอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม นะครับนะวัตถุดิบนะครับของการประกวดพระที่จังหวัดเชียงรายในวันนี้นะครับส่วนพรุ่งนี้นะครับ วันประกวดพระนะครับก็ถ้าท่านผู้มีเกียรติท่านใดอยากจะมาร่วมประกวดนะครับก็ที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติจังหวัดเชียงรายแห่งนี้นะครับโดยมีท่าน
มหกรรมการประกวดการอนุรักษ์พระเครื่องพระบูชาเหรียญคณาจารย์ยอดนิยมทั่วประเทศครับ ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า ธันวาคม ณ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติจังหวัดเชียงรายครับ
ช้านาน บางคนก็อาจจะคล้องเพื่อเป็นเป็น เรียกว่าเป็นมงคล เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ บางท่านก็สะสมไว้ เพื่อการอนุรักษ์ เพื่อให้ลูกให้หลาน หรือเพื่อเป็นความเป็นมงคลกับบ้านกับครอบครัว เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นการที่วันนี้ท่านทางสมาคมได้จัดกิจกรรมเพื่อความมุ่งหมายที่จะได้อนุรักษ์ ได้ เรียนรู้แลกเปลี่ยน แล้วก็ได้มีการจัดกิจกรรมในการประกวดด้วยถือเป็นเรื่องที่ดีและเป็นเรื่องที่จังหวัดเชียงรายก็ได้ประโยชน์ วันนี้ท่านประธานจัดงานบอกว่ามีคน ต่างจังหวัดเดินทางเข้ามาที่จังหวัดเชียงรายไม่ต่ำกว่าพันคน แล้วทุกคนวันนี้วัตถุมงคลเดินทางเข้ามาเยอะ ในขณะเดียวกันท่านก็ได้มา กินอยู่หลับนอนนักท่องเที่ยวเราต้องการแขกที่จะเดินทางเข้ามาเพื่อที่จะมาจับจ่ายใช้สอย
อันดากูนะครับจะมอบหนังสือพุทธศิลป์อันดากูนะครับให้กับ
ทองสุข ครับ ก็ท่านอัยการอนุสรณ์วงใหญ่นะครับในฐานะประธานจัดงานนะครับ ก็ในนามของสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับเรารู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มีโอกาส มาทำงานในครั้งนี้ มาให้การสนับสนุนการจัดงานมหกรรมการประกวดการอนุรักษ์พระเครื่อง ในจังหวัดเชียงรายในครั้งนี้นะครับ ทางสมาคมนิยมพระเครื่องพระบูชาไทย เรามีคณะกรรมการนะครับที่ เป็นผู้ทรงคุณวุฒินะครับที่มากด้วยความรู้ความสามารถ ที่เดินทางมาจากทั่วประเทศนะครับเพื่อที่จะมาช่วยในการตัดสินรับและตัดสินพระ ในงานมหกรรมการประกวดการรักพระเครื่องในครั้งนี้นะครับ ดังนั้นผู้ที่ส่งประกวดนะครับก็ขอให้สบายใจได้เลยว่าพระที่ท่าน ส่งประกวดนะครับจะได้รับการตัดสินที่ถูกต้อง บริสุทธิ์ ยุติธรรมตามที่ท่านนายกสมาคมป่าพยัคฆ์คำท่านได้ ให้โอวาทไว้นะครับเพราะ
ท่านเป็นประธานกรรมการบริหารสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยจังหวัดเชียงรายนะครับท่านเป็น ประธานจัดงานนะครับนะแล้วก็ยังมีคุณณัฐดานายามีคุณเกียรติศักดิ์จากเที่ยงหรือคุณปอนดูโอนะครับ อันนี้ก็เป็นประธานดำเนินการนะครับนะฮะนะครับแล้วก็ ถ้าท่านมาในวันพรุ่งนี้นะครับนะในเมื่อท่านประกวดได้รางวัลรางวัลเรียบร้อยแล้วนะครับนะก็มีสถานที่ส่งใบประกาศให้ท่านผู้วาริชารุ่นเศรษฐีทันใจนะครับจะได้ทราบนะครับนะครับท่านผู้เกียรติที่เคารพครับ ส่งไปในรถตำรวจไปแล้วเนี่ยนะครับนะฮะเอาไว้ว่างไว้ไปหนึ่งเดือนนะครับเพราะตรงที่ว่างนะครับเกือบสองเดือนนะไม่มีที่ไหนเลย มา ของสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยต้องบอกว่ารางวัลต่างๆที่น่าทานนะครับเป็นนะครับนะย่อย งานใหญ่เรามีครั้งหนึ่งที่หอประชุมทีปังกรมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรก็จัดโดยคุ้มกำแพงประธานชมรมหลวงพ่อโตวัดสว่างอารมณ์จังหวัดกำแพงเพชรนะครับคุ้มกำแพงที่จัดร่วมกับชมรมพระเครื่องแปซิฟิกนะครับก็นำโดยคุณหน่อยศรีราชาพฤษภาคมนะครับที่ศาลาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ประธานบริหารสมาคมจังหวัดชัยภูมินะครับแล้วก็การเป็นฎีกา อดีตเจ้ากรมพระธรรมนูญท่านก็น่าจะจำได้แหละนะครับ ห้าหกกรกฎาคมนะครับเรามากันที่ เอ็ม ซี ซี Hall ห้างจังหวัดสามสิงหาคมแล้วก็ไปกันที่จังหวัดนครศรีธรรมราชโดยอาจารย์ปานสิบเอ็ดนาฬิกานะครับสิบเอ็ดนาฬิกานะครับทางฝ่ายพิธีกรก็จะขอพักเสียงไว้สักครู่หนึ่งนะครับนะแล้วก็ประเดี๋ยวนะครับถ้า ท่าน พิธีกรท่านใดนะครับก็จะมาพูดกับท่านผู้มีเกียรติอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เหรียญเงินหนึ่งเหรียญ เหรียญหนึ่งหมื่นบาทนะครับประกอบด้วยเนื้อเงินหนึ่งเหรียญ เนื้อเหล็กเปียกหนึ่งเหรียญและเนื้อสัตว์โลหะหนึ่งเหรียญนะครับอันนี้เป็นชุดกรรมการเล็กนะครับเรียนให้ท่านผู้มีเกียรติได้ทราบที่สอบถามผมมานะครับอ่าก็ผมก็ถือโอกาสตรงนี้ประชาสัมพันธ์ไปทีเดียวเลยนะครับติดต่อได้หมดนะครับติดต่อได้หมดเลยนะครับนะก็เรียนให้พวกเราได้ทราบนะครับแล้วอีกงานหนึ่งอดที่จะกล่าวไม่ได้เพราะเหลืออีกอาทิตย์เดียววันที่ยี่สิบสองเนี่ยเขาจะเดินทางแล้วอำเภอปัวจังหวัดน่านเป็นกลุ่มโรงเรียนเป้าหมายนะครับนะแล้วก็เพราะว่ามีที่อยู่นะในป่าเขายอดดอยนะครับพื้นที่ที่ก็บอกว่าอากาศได้ทราบไปแล้วว่าจะร่วมบริจาคกับทางคณะกรรมการ
วอแหวนแปดสามหนึ่งกรุงเทพมหานครช่วยไปขยับรถด่วนครับ
ขยับรถด่วนโอ้โห
ฮะ
มีเรื่องอะไรรถด่วน
เอาเบนซ์เนี่ยเขาขับไวไงรถด่วน
เอารถด่วน เป็นนี่คือรถด่วน
รถด่วน
ขยับมาครับ
ฮะ
พระหลวงพ่อโอ่งซื้อไปประมาณหกเจ็ดล้าน
ฮะ
จริงๆแชมป์ศรีราชา
เห็นหน้าที่ซื้อขนาดไหน เออนี่เขาลอง
และ
ท่านลอง
แชมป์
ลอง
ต้องออกวัด
ทำไมอ่ะ
เวลาไปพัทยาจะได้ไปตก
โอ้
น้องเมศรีราชา
เออ
น้องเมศรีราชา
ถามน้องเมศรีราชาใช่ไหมเออเออ
ถอดด้วยถอดด้วย
เพื่อรับรองรับฟังการกล่าวรายงาน